สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมสิมาอัปเดตข่าวนะครับ เป็นข่าวเพื่อนรักของทางหมอลำสาวท่านหนึ่งนะครับ เว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ FC ถึงกับขำลั่น หลังเพื่อนรักหมอลำสาวไม่พอใจถึงขั้นสั่งสอนสิ่งนี้ FC ลั่น ใจเย็นๆ อย่าด่ากันเอง ป๊าดมันมีประเด็นนี้อย่างเกิดขึ้นเนาะบัดที่นี้นะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผมกาคือว่าแบบนี้เนาะครับ เมื่อวานนะครับ ทางหมอลำสาวนะครับ กับทางครูหมั่นเพิ่นพี่น้องนะครับ คู่รักปารีสเนาะครับ เพิ่นได้ไปกินอาหารนะครับ พี่น้องเป็นปิ้งย่างนะครับ แต่ว่า ทางหมอลำสาวบัดบ่รู้นะครับว่าแผ่นกลมๆแผ่นกระดาษที่วางไว้มันคืออีหยังนะครับ เพิ่นก็เลยสิให้เด็กเสิร์ฟเอาออกเอาไปทิ้งประมาณเนี่ยพี่น้องนะครับ เด็กเสิร์ฟก็เลยอธิบายว่ามันคืออีหยังประมาณเนี่ยครับ หลังจากนั้นหมอลำสาวกับคืนๆนั่นแหละครับบอกตรงๆก็คือ หน้าแตกนั่นแหละครับพี่น้องเพราะว่ามันเป็นกระดาษ ซับมันเนาะครับ หลังจากนั้นนะครับ ทางเพื่อนรักนะครับ ก็คือทางผู้จัดการเพื่อนนั่นแหละครับ พี่น้องผู้จัดการนี่ลุยนั่นแหละครับเอาตรงๆนะครับ พี่น้องเพื่อนก็เลยออกมาฟาดชาวเน็ตว่าแค่เรื่องกระดาษแค่นี้ก็เอามาเป็นประเด็นดราม่าเนาะนะครับแล้วเพื่อนก็เลยออกมาโพสต์สอนพร้อมพี่น้อง แต่ FC เห็นแล้ว โพสต์นี่สิออกมาปกป้องเพื่อน หรือว่าออกมาหลอกด่าเพื่อน เพราะว่าเห็นโพสต์แล้วซ้ำหลอกด่าเพื่อนคักๆเด้นี่ประมาณนี้นะครับ พี่น้อง ก่อนอื่นขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารนะครับ จากเพจสบายดีทูเดย์นะครับ เพื่อนโพสต์ว่า ชาวเน็ตรู้จ้า แต่เพื่อนมึงไม่รู้นะครับแล้วก็เป็นการ แคปข้อความนะครับของทางโพสต์ผู้จัดการนะครับ เพื่อนรักหมอลำสาว ซึ่งทางผู้จัดการเพื่อนโพสต์แบบนี้ครับ เดี๋ยวผมอ่านสู่ฟังนะครับ เพื่อนบอกว่า เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อดราม่าฮอดกระดาษ รอง กระดาษรองนี่เป็นกระดาษซับมัน เขาให้ลองกันน้ำมันกระเด็นใส่เราเวลาเราย่างนะครับ เขาจะมี มาให้เปลี่ยนเรื่อยๆเวลาเรากิน หลายร้านที่ใช้กระดาษ นี้รองนะครับ ร้านดังๆในห้างเขาก็ใช้กันเยอะแยะ อย่าสักแต่จะด่าเขา หลายนะครับ หาข้อมูลกันแน่จ้า มันจะขายขำเอานะนะครับ บอกว่า อย่าพากันแต่ด่าอย่างเดียวหลายรู้จักหาข้อมูลแน่รู้บ่ว่ามันเป็นกระดาษรองรองน้ำมันนะครับซับน้ำมันบ่ให้น้ำมันกระเด็นใส่เฮานะครับ แน่นอนครับหลายๆคนรู้ชาวเน็ตรู้ แต่หมอลำสาวไม่รู้ครับ ก็เลยบอกให้พนักงานเอาออก ให้เอาไปทิ้งประมาณนี้พี่น้อง หลังจากนั้น FC กับขำลั่นเลยครับ แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวผมอ่านสู่ฟัง FC ท่านแรกบอกว่า ขายหน้าหมู่อีก คนอื่นเขารู้ แต่เพื่อนเธอจะดึงออกเด้อสาว บอกนูอ่าขอครับ บอกหมู่แน่ไม่รู้ให้ถามจ้า ว่าเขาเอาไว้ทำอะไรงึดนะครับ ท่านต่อมาบอก อีหมู่มึงนั่นแหละปึกนะครับ อีปึกหลวงนะครับ แล้วก็อีก สองสาม ท่านนะครับ พี่น้องท่านนี้บอกว่า ด่าเพื่อนตัวเองทางอ้อมใช่ไหมลุงนะครับ แล้วก็ท่านสุดท้าย ท่านนี้ก็บอกคล้ายๆกันพี่น้อง เพื่อนบอกว่า มันหลอกด่าเพื่อนมันเด้อโพสต์นี้ของลุงนะครับ เป็นไดด่าอ้อมๆให้ความรู้ เพื่อนน้ำพร้อมแก้วนะครับ หลอกด่าเพื่อนเสร็จแล้วก็ให้ความรู้เพื่อนพร้อมนะครับ แต่ว่าจริงๆเพื่อนก็ออกมาปกป้องเพื่อนรักเพื่อนนั่นแหละครับพี่น้อง แต่ว่ามันหลงประเด็นเพื่อนหลงประเด็น เพราะว่าทางหมอลำสาวเพื่อนบ่ฮู้ว่ากระดาษคืออีหยังแต่ว่าทางผู้จัดการบอกว่ากระดาษนี่ผู้ใดก็รู้นะครับ มันเอาไว้ซับมัน กันน้ำมันกระเด็นใส่เจ้าของเวลาย่าง ประมาณนี้นะครับ เรียกได้ว่าโป๊ะเต็มๆนะครับ จากปกป้องเพื่อนกลับกลายเป็นหลอกด่าเพื่อนซะงั้น FC ถึงกับขำลั่นเลยทีเดียว ประมาณนี้นะครับ ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเนาะครับ เดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ